สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ฮาเซลนัทที่วรุตาเก็บมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเทาะฮาเซลนัทกันค่ะ แล้วนำไปคั่วแล้วเก็บไว้กินค่ะ วันนี้เรามาเริ่มเทาะกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการเทาะนะคะ ก็คือ ตัวนี้ค่ะ นี่คืออุปกรณ์ของการเทาะค่ะ วรุตาซื้อมาจากตลาดนัดราคาประมาณ 5 ยูโร ซื้อมาเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้ใช้ไปใช้มาจนชำรุดแล้วล่ะค่ะ ว่าจะซื้อใหม่เผอิญว่าเขาไม่มาแล้วก็เลยต้องซ่อมแซมใช้ แต่ยังพอใช้ได้ค่ะ เดี๋ยววรุตาจะทำการสาธิตให้ดูนะคะว่าการเทาะฮาเซลนัท เทาะเปลือกเขาออก เพื่อที่จะเอาเนื้อในเขาทำแบบไหน เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ อันนี้ลูกของเขานะคะ มืดไหมคะ เราก็จับใส่ร่อง ร่องจะมีอยู่2ขนาดนะคะ อันนี้คือขนาด เล็ก แล้วก็นี่ขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่นี้เราสามารถใช้สำหรับที่เป็นวาลนัทก็ได้ค่ะ เป็นวาลนัท นี่คือวาลนัทค่ะ เราก็แทะเขาแบบนี้ นี่คือช่องสำหรับหรือสำหรับฮาเซลนัทที่มีลูกโตๆใช้ช่องนี้นะคะ ส่วนมีลูกเล็กๆ เราก็ใช้ช่องเล็กค่ะ มาเริ่มกันเลย อย่าช้าอยู่ทำไม อันนี้เริ่มเลยค่ะ เห็นไหมคะ เอาฮาเซลนัทใส่เข้าไปค่ะ แล้วเราก็บีบ อุ้ย ร่วง จับไว้ด้วยนะคะ บางทีจะพลาดนิดนึง นี่ละค่ะ แค่เราบีบลงไป เขาก็จะแตกมาเป็นแบบนี้แล้วล่ะค่ะ พอแตกออกมาเราก็จะเห็นเนื้อในของฮาเซลนัทค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ละค่ะ จะมีลักษณะเหมือนกับเม็ดอัลมอนด์เลย เห็นไหมคะ ขาวจั๊วเลยนะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เทาะไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเหมือนกับการฝึกสมาธิไปในตัวด้วยละค่ะ นี่ ง่ายๆ เพลินๆ ยามที่ใครเบื่อ หรือว่าไม่มีอะไรจะทำ นั่งแทะฮาเซลนัท อันนี้บอกได้เลยนะคะว่าเป็นการกระทำที่แบบเหมือนกับเรา นั่งสมาธิไปในตัวด้วยชิลๆทีเดียวเลยละค่ะ เวลาวรุตานั่งทำแบบนี้นะคะ ปกติแล้วเขาจะนั่งคู่กันกับแฟน เขาจะเป็นคนเทาะ แล้วก็วรุตาเขาจะเป็นคนแยกเปลือกออกจากเม็ดค่ะ นี่ละค่ะ เห็นเนื้อข้างในก็ไหมคะ ขาวจั๊วะ ขาวสวยมากๆเลยละค่ะ เป็นอะไรที่บอกได้เลยนะคะว่าสุดยอดมากของจากธรรมชาติล้วนๆ โดยที่ไม่มีสารเคมีใดๆเลยค่ะ สุดยอดมาก หลังจากที่เราแทะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปคั่วค่ะ พอไปคั่วเสร็จแล้วเราก็เก็บใส่ขวดเอาไว้กินค่ะ โอ้ยเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เดี๋ยวเราจะไปคั่วกันค่ะ วรุตาแทะไว้บางส่วนแล้วค่ะ นี่ คั่วหรือจะอบก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีปริมาณวรุตายังแทะได้ไม่เยอะก็สามารถคั่วใช้กระทะก็ได้ค่ะ จะใช้อบก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ ถ้าใช้ในการอบ ก็ดีค่ะ คั่วก็ดีค่ะ ใช้ได้ทั้งสองอย่างเลย อย่างนั้นเดี๋ยวเราไป คั่วกันเลย ขาวจั๊วะ ไปคั่วกันเลยค่ะ มาเริ่มคั่วกันเลยค่ะ อุณหภูมิที่เราใช้ก็ใช้ประมาณอยู่ที่ ประมาณกลางๆนะคะ เพราะว่าเปลือกถั่วเขา บางมาก ถ้าเราใช้ไฟแรงก็จะไหม้ทันทีนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ใช้ไฟปานกลางค่ะ ใช้วิธีการคั่วง่ายๆค่ะ ประมาณสัก 5 นาที 10 นาทีก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ เริ่มเหลืองแล้วล่ะค่ะ เริ่มเหลืองแล้ว อุ๊ยร้อน เห็นไหมคะ เริ่มเหลืองแล้ว ตอนที่ อุณหภูมิได้ที่เราต้องพยายามกวนอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าไม่ให้เขาไหม้ เพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างที่จะบางมากทีเดียว จะเห็นว่ามันมีเปลือกของเขาออกมาด้วย ฉะนั้นเดี๋ยวช่วง เสร็จคั่วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาออกค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าขาวจั๊วมากๆเลย โอ้โห เป็นถั่วที่บอกได้เลยนะคะว่า สรรพคุณนี่สุดๆมากเลย หอม ได้ยินเสียงเปรี้ยวๆไหมคะ โอ้ยน่าทานมากๆเลย โอ้ ถั่วอาเซลนัท ต้องพยายามกวนอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่าให้เขาไหม้ เดี๋ยวทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็เตรียมขวดเลยค่ะ ขวดอะไรก็ได้นะคะ ขวดอะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ แล้วก็ เอาใส่ขวดเก็บเอาไว้ แต่ต้องรอให้เขาเย็นก่อนนะคะ น่าจะได้ที่แล้ว ถั่วฮาเซลนัทคั่วหอมหอม น่าทานจังเลย ใครบางคนอาจจะโรยเกลือลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ แต่วรุตาไม่โรยค่ะ เพราะว่าเผื่อเราไปทำอะไรแล้วมันมีเกลือบางทีอาจจะทำให้เค็มมากเกินไป เพราะว่าฮาเซลนัทหลังจาก ที่เราคั่วแบบนี้นะคะ เราสามารถเอาไปบด เอาไปทำคู่กับ เอาไปอบขนมก็ได้ค่ะ หรือว่าเอาไปใส่ในโยเกิร์ตก็ได้ค่ะ หรือใส่ในสลัดก็ได้ค่ะ สามารถทำอะไรได้เหมือนถั่วทั่วๆไปเลยละค่ะ พอแล้วล่ะค่ะ พอแล้ว เดี๋ยวเอาลงเลย เสร็จแล้วค่ะ ฮาเซลนัทของวรุตาคั่วเสร็จแล้ว น่าทานไหมคะ เดี๋ยววรุตาจะชิมให้ดูนะคะ อร่อย หวาน เอ้ย มันมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ถั่ว ฮาเซลนัท มืดไปหน่อยไหมคะ เดี๋ยวมามุมนี้ อุ้ยมืด มาเจอบางแสงค่ะ เห็นไหมคะ โห คั่วมาใหม่ๆ รสชาติเหมือนกับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เลยล่ะค่ะ หรือไม่ก็เหมือนกับเม็ดอัลมอนด์ โอ้ย บอกได้เลยนะคะว่า อดใจไม่ไหวจริงๆ ต้องชิมอีกหน่อย อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ร้อนๆ ในอากาศที่หนาวๆแบบนี้นะคะ ถั่วร้อนๆ บอกได้เลยนะคะว่า หยุดไม่อยู่ หรือหยุดไม่ได้ โอ้ หยุดไม่อยู่จริง เฮ้ย เฮ้ย เรื่อง โอ้ ร้อนๆ มันๆ หอม สดจากธรรมชาติ โอ้ย บอกได้เลยนะคะว่า หาไม่ได้แล้วค่ะ ที่ไหนหาที่ไหนก็ไม่ได้ค่ะ เม็ดเดียวไม่ได้ ต้องกินทีหลายเม็ด โอ้โห เพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ พอเราทิ้งให้เย็นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ไปเก็บใส่ขวดค่ะ เก็บไว้ทานทั้งปีรอปีหน้า เพราะว่าอาเซลนัทออกปีละครั้ง เก็บไว้ทานตอนปีหน้าค่ะ ไม่ใช่ทานปีหน้า ทานไประหว่างปีนี้ละค่ะ เราจะได้ไปถึงปีหน้าค่ะ เก็บเอาใส่ขวดไว้นะคะ เก็บใส่ขวดไว้แล้วจะเอาไปทำใส่โยเกิร์ตใส่สลัดหรือว่าเอาไปทำขนมก็ได้หมดเลยค่ะ วรุตาปลื้มใจมีอาเซลนัทได้กินทั้งปีแล้วล่ะค่ะ โอเคกับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการนำเสนอแค่การแทะอาเซลนัทแล้วก็การคั่วโดยวิธีการแบบง่ายๆตามสไตล์ชีวิตเรียบง่ายของวรุตาค่ะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ถูกอกถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ ต้องขอตัวไปกินตัวอาเซลนัทต่อกำลังร้อนๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชอบมาก กินตัว กินตัว อร่อยจริงๆเลย เก็บเอง แทะเอง คั่วเอง แล้วก็กินเอง ลาลาลา